มา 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 โอ้ อาจารย์นี่ ใจเย็น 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 โอ้โห ดีนะ กล้องผมยังดีอยู่ โอ้โห แน่ สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ช่องไม่ดังตังค์ไม่มีนะฮะ สโลแกนช่องนะฮะ จะถ่ายให้ดังครับ ไม่ดังสักทีนะฮะ ช่วยสนับสนุนด้วยนะฮะ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ มีเวลาบ้างเราก็ถ่ายนะครับ ไม่มีเวลาบ้างเราก็ทำงานนะฮะ เยอะ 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 ไหวไหมก่อน จ้า ไหวเฉยอะ เนี่ย โคตรแรงอะ ไปอะ ฝุ่นตลบ ลุยเลยลูกพี่ลุย ตักแป๊บเดียวเนี่ย รถไปหมดแล้ว โอ้ ทุกวันนี้ก็ติดโทรศัพท์ดิ เนาะ ติดโทรศัพท์ด้วย ติดสาวมา ฮะ โอ้โห พอแต่คุยไม่วางเลยอะ ฮะ เย้ มาแล้วครับ น่าจะคนละเที่ยวสุดท้ายแล้วนะ มา มันเย็นแล้ว บรรยากาศมันก็ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าเอานะฮะ เราทำงานได้ครับ ทำงานถึงทุ่ม 2 ทุ่มก็ได้นะ ว้า อันนี้เต็งอุ้มเลย อุ้มเต็มเบือบ เนี่ย SK 200 นี่ยังอายนะ ตักได้ขนาดเนี้ย
ไปลืมมิ่งดิ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ ตัวนี้
ดีก็เนี่ยมาเที่ยวแต่ว่า เนี่ย โมหอยนะ ปีคันนี่นะ โมหอยธรรมดาเนาะ
เที่ยวติดเลย
เฮ้ย
เอ้ย ก็โรงพยาบาลก่อน เก่งนะ
ก็เลย
สี่โลเกือบ
ฮะ
ม้วน
กี่โอ้ย
อุ้ย
กระดุย
ไม่กิน
อ๋อ
ไม่ตรงเลย
ยะ อันนี้กี่เดินเบาเถอะ ยะ ทำไงเหมือนนุ่ยไว้ถือกา หอบ ครับชำระรถ หรือเพลาแต่ กี่เต้าไม่แต่นิ่มๆ คันนี้โตอย่างนะลานจะกี่เลย มา โอ้อาจารย์นี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ดีนะกล้องผมยังดีอยู่โอ้โห แน่ อาจารย์ก๊อฟนี่ไม่ได้เลย <laughs> เยอะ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  ก็น่าจะเที่ยวสุดท้ายแล้ว มันเย็นแล้วครับ สุดจัดนะอาจารย์ก๊อฟนะ ยังมาอยู่กับเสียคริสนี่คริสดูแลดีครับ อาจารย์ก๊อฟนี่ ชอบนะ ต้นไม้นี่มีเหลือหมด จัดให้หมดเลย ยี่หนอ ข้างหน้าไม่มีดินเลยอะโอ้โห ฮะ มาเฮ้ย โตเฮ้ย ยี่แบบเพชรไว้ไปเอียวตัวไอ้หนู ว้า ได้ยินดังเถอะ เลิกแล้วนะ แมคโครนี่เลิกแล้ว ดู จะเดินไปบ่อาจารย์ เดินไปบ่ ขอโต๊ะขนาดหนู